อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนาะว่าโอ้โหอีสานเนี่ยมีเรื่องราวประเพณีวัฒนธรรมของดีเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ก็เลยจะเป็นที่มานะคะที่จะมีการจัดงานมหกรรมของดีอีสานโอ้โหถือว่าน่าสนใจมากเพราะแน่นอนว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสานด้วยค่ะ
ค่ะ น่าสนใจ ค่ะ
เสียงแคนแว่วหวานกลองยาวสนุกสนานและรอยยิ้มที่จริงใจสิ่งเหล่านี้ค่ะคือจิตวิญญาณของชาวอีสานค่ะที่ถูกนำเสนอในรูปแบบใหม่ในงานมหกรรมของดีอีสานเพื่อเปิดประตูซอฟต์พาวเวอร์อีสานสู่สายตาชาวโลกเป็นการตอกย้ำนะคะว่าอีสานไม่ได้มีดีแค่ข้าวเหนียวและส้มตำค่ะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การแสดงกลองยาวสุดพิเศษจากคณะจอกขวางคำแชมป์กลองยาวประเทศไทยที่เรียกเสียงปรบมือได้อย่างกึกก้องนี่คือการเริ่มต้นที่บอกให้รู้ว่างานนี้ของจริงภายในงานเต็มไปด้วยมนต์ขลังมีการสวดมงคลอีสานและรับพรจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมีการแสดงสุดอลังการจากวงโปงลางศิลป์อีสานอีกทั้งยังมีการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไหมที่บ่งบอกถึงภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อมานับร้อยปีทั้งหมดนี้รวมอยู่ในงานมหกรรมอีสานอีสานเฟสซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคาม
ทางเดียวที่จะทำผลักดันให้อีสานมีรายได้สูงขึ้น คือเราต้องหารายได้ใหม่ รายได้ใหม่ที่พบวันนี้เขาเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์ ก็คือพลังเศรษฐกิจอันละมุน นั่นก็คือต้องไม่ใช่เราขายทรัพยากรธรรมชาติ เราจะต้องขายอำนาจที่มันไม่มีตัวตนนะ นั่นก็คือเรื่องของศิลปะ เรื่องความสามารถ เรื่องของวัฒนธรรม
งานมหกรรมอีสานได้ผนวกเอาทุกมิติของความเป็นอีสานมาไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืนตั้งแต่การจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินหมอลำชื่อดังการจัดแข่งขันมวยไทยศึกยอดมวยอีสานสถานแผ่นดินเพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานให้ไปไกลกว่าที่เคย
งานนี้ก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อเอาของดีอีสานเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพยากร ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาโชว์แล้วก็ให้คนอีสานได้เห็นได้รู้แล้วก็พัฒนา แล้วนำมาซึ่งรายได้ที่จะยกระดับตัวเองขึ้นจริงๆ
เป้าหมายของการจัดงานครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิงแต่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตและอนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวอีสานซึ่งจะผลักดันให้มีการจัดงานนี้ในต่างประเทศในปีถัดไปเพื่อเปิดประตูซอฟต์พาวเวอร์อีสานสู่สายตาชาวโลก อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพกิ่งการก้องซุย NBT อีสานรายงาน
นี่แหละค่ะ ของดีอีสานจะไปสู่สายตาชาวโลกนะคะ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ